สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาก็พามาชมต้นบอนสีอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีความสวยสดงดงาม ไม่แพ้ต้นบอนสีสายพันธุ์อื่นๆ นี่คือต้นบอนสีอะไรหรือคุณตาวิถีไทยอ่าหรือว่าปานคนอ้วนนี่ นี่คือบอนสีที่ชื่อว่านกกระทา ท่านผู้ชมเอ้ย เห็นไหมนี่ มีความสวยงาม ไม่แพ้ต้นบอนสีสายพันธุ์อื่นๆ นกกระทานี้จัดว่าเป็นต้นบอนที่มีลายจุดสวยๆ เห็นไหมนี่ เป็นลายจุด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 เหมือนเกล็ดหิมะ สวยแปลกนะ ถือว่าเป็นต้นไม้ด่างอีกสายพันธุ์หนึ่งเลยนะนี่ ต้นนกกระทานี่นะ นี่นี่ข้างล่างก็มีใบของเขา นกกระทา เอาถ้ามันไผ่ที่ยังบ่มีก็ไปหามาปลูกไว้จักหนึ่งกระถาง ก็จะเป็นอะไรที่สวยงามครับ ท่านผู้ชม